วันที่25ปรศจกาคม2568ทั in ้งที่86ข้ามเจ้าวิชาตบูนบัถรสวัยเทียงโชนียาพระูกปรปิตมนต์ๆถวายเป็นบูชาธรรมะบูชาอาญาบูชาแต่กูบาจันทร์หน่อยขอติดของรับเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติถึงได้านมีตามมาที่จุดจอดในอัคาะพิญีนัดในเดวจอดแ่งรถนั่งเถอ บทสวดที่หนึ่งบทสกาะพระาตาอารามสัมาัมพุทธ้าตามปะว่ตตามิวัฒนมีสวัสดิครับโอบาตตาโมตมเนตรตามีทูปิโนบัตโตจังสังโคสังฆามามีบทสที่สองบทกุชลบทบูชาพระภัยพิเนอานาสามาตุทธเจ้ิงปนนิพุตโตกูเคตะระมานอธานิตะระมีหิจเตติสติเยวัชเชอหัง่พูททางธรรมสังฆังคารักตบุตูเทมิรัตนาตะยังธรรมตะระมีศพทินา บทสวดที่สามบทสวดคุณลมเทวดาสมันตาจักรวาลีสูอัจฉริยเทวตาสมามูลิคาจัตตูนุสุตตาบุกนะสเกกามีเตยเตยูปเตยเตกัตเตนเรวิชามีเนทีเปรละเกตะคามีโตระเคหาวัตถุมิสิทธิเพต่อใจภูมิมาใจยันตุเทวัทลาวิเตเนยักษะปัาปีรันตาสันติเกยังมุนีวัสตังสันวเมรุตุนธรรมตะวานาคารวีมามตานาธรรมตะนาวาคาลวายัมพัตตาธรรมตะวานาคาลวายัมพุทตา บทที่สี่บทสวดบูพภะพาะคณะมารนนโมตสาหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสพะโตหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะโตหะโตสัมมาสสะบทที่หบทสวดไตสนะคุปปณะพุทธังสนังคัจฉามิธรรมังสัังคัจฉามิต่งข้งสนลลังคัจฉามิทุติีพุทธังสัังคัจฉามิทุติีธรรมังสัังคัจฉามิทิี่างข้งสัังคัจฉามิทิีพุทธงสัลังจามิตาติณีธรรมังสลังคัจฉามิติีต่างข้างสั บทสวดที่หกบทสวดสัจจกิยัญสถานัตติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวลังอิเตนะตัจวัตเทนะบที่เมหตุสัพพะทานัตติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวลังอิเตนะตัจวัตเทนะบที่เมหตุสัพพะทานัตติเมสารนังอัญญสัคคโมเมสารนังวรังอิเตนะตัจวัตเทนะบที่เมหตุสัพพะทาบทสวดที่เจ็ดบทสวด สีตัลละณะมะปนามะคาถาพุทธางมะเมรัตนาภูตัดสีระจิตจางทะเมรัตนาภูตาวิจิตตสารังสงระนะเมรัตนาภูตัดสีระจิตเอตังนัเมติตันละราระนะยาวางสัมโมสมุปริตาวิเศษตะพูตังนริโยยายยาคูยะโยคณะวัสัพพาวัตังอาสุตัดยามพิจิตตเถวยะถาจึนนงเอกังวินาตาติจัตเสมาทะพเวนาตตุโลกเกคาตาจิตจิตเลปาตุ ภูตังคำพีรยาณวิทยาอธิทุตารทางวิญญหิปัจจิกะเนนะวีวีวัญญาโรปังโลกันหิเกหิจิตจากคุณจุป,ปลาลัมพณียงังเกสันจีตจุจิวิธิตังกุยากายายตยะนเมหิเยวชนตาย,าายววตายุวิสุตังปิสม,มุตประจันนามาสีโลตสุทธาปสาททานางบุญบุญยัตถิกามะนะ สมุทรสมานมุษตะภูตังคู่ขาปมูตแต่น้าสุขาสารนังขา,านังาานบูเชระเหตุอัลฟาระมังอภิภูเชเมย,ยังนิธานนจติยายุปนิสสารันทางสามะคีเสรสมะโสทนาสิทธิยาจาสาตูหีอัตถาปูสะเลหุป,ปัสสัยวานียางปาเลหิจาปีสารนังขามนียะเมวะตปัสามาหิตังตีสารนังตากระนังขตามหาลันติงที่วัง ท้านานีสุนามัรมสัมมนาภูเชมาจาปีสัตสตังสุประสานตจิตตาจันฐานุปริจริยาสถานตาจามุนเคนาตัดถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะสาัาสสจัาธาปีสุวันตตีหนตุโยเจทะธรรมวินยมหิปมาณภูตังโลกุตลาพิสมโยนียโตสุโมชางตัดโสปะนิสยะจายายามายามปีหนตุ วัตถุใตเยปาฤกติโตสุปัสสาทกาโลบทที่8นามกาลสิทิคาถาโยจะปุมาโมหะปะลาปตะการตามาวุปโตสุปโตวิโมโนปารสาปตะวิโนเชียนโตปะเปติกเฆมัจเจตังวินายังพุตังวราตะกิตานามามีโลกัตนักกันจะไม่นายเนี่ยกันจะตันเติจัตเตติเยติโคนโตสพันาราจะวินันสเปนตุธรรมโย

บทสวดที่9บทสวดนโมกาลาอัถานโมหาตสมะกมุตินโนโมตมาธรรมะสวะเตเตเรเนนโมมหาตาตวตกะิตินโนโมมาตาลัตนาตตาตุกะโมโอมติตาตาตาวตุตียติโนโมกาลามาเวเนกกตุปตาวะนโมกาลานุภาเวส่วนตุสัพทานนโมกาลเตติชนาวิธีเตวะบทที่10บทสวดมหาสมัยจุตเอวเมตตเอแสงธรรมยามะวะติเกวิหาเติวัตถิมหาวเนหะตามพิกันเทนาลันทิงปัตตาิเกตุิกรเตตวะ ลาเตหิตเตโลกทาตุเทว่าเยกุเยนะสีาวหตวว่าต้นนยพิุสังฆายโตกว่าจะตุสังสุขาวัตยิกาได้ัวนเอตโหอายังโ่คะวะกกิวิหารติกทว่าถึนิมห่าวเนวมาตตาิคุลันทีลันทีมัจจพิขุพิคุสเตยะเปวะรหัตหิตเตโลกท่าตูหตว่าเยกุเยนะาวหว่ต้นทันัยภิคุสักทายยุมยะปิเยนะปะวะเรนุปะตังก็ไม่ยกว่าอุปสรรมตัวว่าโตสันติปัญเชยข่ตว ตาเทวตาเสยยะทัตินามาเาว่าปุริโสสมิสิตังวาภาหังปะเถิดเถิดิปัจังวาภาหังสมิสิรแเอวามีวาสุทาวาเตยุเทเวสอัตตาเระวโตปุระโปะุหาคืออัตวดตาเทวตาบนโตสันทีอภิวตวัยกัมมันตาคะคูเอกัมมันตังิีจกคูเอกาเทวตาันโตสันทีมังคาถาอภพาสีมห มหาสมโยปวัตติเทวกายาขะมาคตาขะตระหะอีบางธรรมติยังทัดดีใจอปปาราติคาติอัตโอปปาราติวตาวันโตสันติกีมังคาถาภาษิตาลพิโกวตมคังสุจิตตังอะตนะโวชุกกรรมสุสานิจวิเอตตลิคาลเหตาวาอียะนิรักขติปติาติอัลโกอปปาราติวตาวันโตสันติกีมังคาถาเจตวามา ขีรังเกตวาปาขีรังอิตะขีรังโอมานเนชชาเตจันติสุทาวิมาลาตุจักกุมตาตุทันตาตุสุนาราติกะโคตัเทวตาปโตสันติมังคาถาปาสีเยเตจิพุทธังสารนังคาตานัตเตยขามีสติอวยาภูมิปะหายามนุสังพยยังเทวกายังปริบูเรสันติกะโคตังพิขวมันเตสิเยขูเยนะพิกเวทเสตุโลกธาตุเทวตาสันติปิติตาโหติวัตชายาพัตสั พี่ขูยันเดเปเดย์พี่เวอเหตุทรงมัทธนาหันโตสมัตสมุตตาเปย์สัมปิกวตาณาเอจารมาเยเทวตาสันติปติตาเหตุทรงเยสายเตเมเอจารีเยปติติวิเชวีสติระมัทธางอาหลันโตสมัตสมุตตา เอ๋สามสิวัตนั่เอ๋ we เามเอเย่ยวัตเทวตัดเสื้อจิตตปุ่สสัยาเสื้ไม่หาแต่ื้อไรยาจะคิดด้วยเสื้อวายจะนั่งไม่ทีจะยืดเสื้อผู้คนจเวายจะนัไม่มีจังจะนาจตัดทุกขันนะเพื่อนคนที่สามสิบเอวันเปิเที่ยวก่น เวตปัจจก็ต่อเองทาโวจติโลกมนุกตายะถาคูมาคทาสีสิจากสขเะนิจตรมกิโตโพสูสีหาลวัสินาอุมาหาตราศวินโรธารามาราทุธาพิปสสนะมาสิงเยวปัญจตเปตตะวันนกัปิทวัตตัปโภคปยีสัทธาสาวกสัรนีรตเทวเพตาเตวิชานาตพิโวเดจข้าะมงสุตาพุทธสาตนาเตยขวุราดุอนุสานาทศนาอภปเกษตธตมทักของอรันอาหารสางัง อัลลาหันตริสตังเอเกสหัสานะอมนุสสันนมัสสสุงอเปกีนันตมัสสะผุศิษฐ์ตาบารบุตตาอสุตจักรภัยยวายยะวิตาวันจตุมาตโตอมตยีตัปัตถาสาวกเกสารเนรเตเทวะไวกันตาเตวิชานาตาพิโกเยโวหักกิตายีสามิคิลาวุลมุธานัลสุตาตาสหัสตาปัะขากรปิตาวัทไวอิติมาโตชิิมาตตวันมาโตยาสติโนโมธะบานิการมุกิภูนสัมติงวานังแชปสหัสตา โอเคมว่วาตาย,ยาขานาบต้นเนื่อที่มันตโตชุดมันโตว,วันวันโตยาสาทิ่โนโมธาารรมลังวิการมุขิูนังสมติว่านัง ตาตากีราติตาหัสายะขาณนับโตโยที so <T an S 2> <T an> ่มันโตชื่อมันโตวันวันโตยาสัจจิโมทมานังพิการมุกุนังสมบทิงว่านังอีเจเตศรสาตาหัสายะขาณนับโตโยที่มันโตชื่อมันโตวันวันโตยาสัจจิโมทมานังพิการมุกุนังสมบทิงว่านังเวสามิตาปัญจตาตายาขาณนับโตโยที่มันโตชื่อมันโตวันวันโตยาสัจจิโมทมานังพิการมุกุนังสมบทิงว่านังคุบิโยราชกีโตเตยุตจะนิเวศยังคีโยนางสัตตาหัสห ยาขาปารีบูปติภูมิโยราจกเโตโสปคัตมันติวะนาปุริมันติเจาะรัชธาลนโภปสาตติขะวันนาติปติปหาายาติโตปุตติตัสะะควุจเมนะมะมหะภะไรมันโตชิมโตวันวันโตยสัตต์โมตมานามิมิูนางสมาติวานั่งทาจิยัเกีหลาลาวิโยโตตปะสาตติภูมานางปตะกือนหาราชายาติโตปุตติตาคุจเจนะมะมาหาภะไรที่มันโตชิมโตวันวันโตยสัตต์โมตมานามิจกมูนางสมาติวานั ปัจจมมันอีกอย่างชาวิรูปัตตปัตตเนียคณปฏิปทมหาราชาเจ้พุตตตัตถาุ่นมนหะอะไรที่มันโตชิันโตนันโตวยะสตมระมาังการมุนังสมิงว่านังพุตธเรียนคือสังราชาตคูเวโรตัพตินนังอธิปติมหาราชาติเจ้าพุตตตตถายนัมนาหะอะไรมันโตเชิดมันโตวนันโตวิยะสัตมตตมนังการมุนังสมิงว่านัง คุลเลมันทีสังการและโสเชมีวิรูต่โกปินาวิรูปโขกูเลตมาจักน้อะัร้มหาราชมตัดจักรโรทัศนมนาอาคัล่วันพขปิตาเวเตจนเมียวิโตตาตาคัลวาจะาาสามายาเกตเวเกตูวิรูเจวิรูเจสาจักรตุเมกาเมเตโสเจนนี้มันนิวตุเจนลาบนาลาโอมันโยจะไปวัตุงตวตาลิงคิดตัดสินแลก็พระโนารโรตาสังโพอาคูปเจติโคเจวติมพูลทีเยวิเชลัยเตจินเคจราชันก็พระโพนาราทุวิโนตรรนาปิการมุขูนังสมติงว่านางอาาคูนางัา วิสาลัสหาตภักกากามัทตะลาคูปยาคาสหายติเบียมุนทะละชาจอากูนาคายัสสติโนเอราวันนมหานาโกโสปภัสตมจิงวะนังเยรักขลาเชสหาสหาลันติทิปัติธาปะคีวิสุชาจักขูเวสสยสันเตวันนามัชตาสัจจิตตาสุบรรอิติเตสนามพเยยตาทานักลาชานามสิสุบรรตตกเสวามาพุทโธสันหายวเจหิวปาวายันตานาคาสุบรรมรณะการพุทธงพุทธัง กิตาวชิราแทนเถอสุธาอสุราติตาวาตโลวาตาสเสติชิมันริยัติสัตติโนกาลักัญชัยพิธมาอัตมาทานเวกัสสาวิปจิตติจติติตามนาลาโทนโมจิสหัตตอมเจปุตตะกระดังขภเพเวโรจะมันกาตนาจาวาภริเสนางราผูว่าภูมุปะคษ์มุสมโยรานิพัฒนเตปิคูนางสมันติงว่านาง อโปจะเทวาปฏิวิจเตโชวัญยุทธค่ะมุงว่าลุนาวัญลุนาเทวาสมโมเจยะทาสาเมตตากรุณายิกาคูเทวายะสัตตินทัตเตติตากายาสเปนานาปณีที่มันโตชื่อมันโตวันวันโตยะสัตโมทธมานามิกามุกพิจูนักสมจริงว่านางเวทูจะเทวาตารีจะอัสมัจจุรยะมาทันตะทุปนาเทวาจันทมาคูลักิตาตุริยารุ ปณิสัเทวัตถุร you know, ิยามาคูปุระกิตารักขตารีกุละคติตาอาคุมันทวัตตาหักาวัตุนังวัตโรเสโขกะรค้าตาลุจธโกธาติเตธาสกายาสภินาวัตินึ่งันโบชุนมันโตอันวัตตุยาธติโมทวานังวิกรรมกูนังสวดิงวานังอาถาคูสหฮปูเทวะชาลามคิติกกาวาติการเจโรชาจามุมาบุพัสสิพาติโนอาวันุนาครรมาจะอจิตาอเนจักาสุเรย่าลุติอาคูอาคูบะ วาสาวานเชนินุทัศทเสทาทชาคายสาสเพนาลาปเทวุลินโตชิวินโตวันวันโตยะสัตตินโมทรรนาังวิกามุขกูนังสมิงวานังสมานานาธมะสมานามนุสัมนุสุขาสิกะปุติกาคูอาคูมโนปุตติกาดารคูหาดโยเทวาชา เยจะลุวิจาวาทินุปาลละขมาพัลลาอาคุเทวายาสตินุระเศรษฐกยาสเพนนานาปิเธมันโตชิมันโตวนวันโตยาสติมลโัฒมานังกาิกรมุกูนางสมติงว่านังสุขาลุมหาลุนาอาเวอาคุเวงและสาสหโอทาตามาคาราคาอาคุเทวาวิจักขณาสมะตันาขาลคักขามิศกาจยาสเนวทนายาอาคาปชุนโนโยทีสาเพื่อวัตถิแทส่ใจทศกาณฐ์ยาสเพนนานาปิโยอิติมันโตชิมันโตวนวันโตยาสติมลโัฒมานังมิกิมุกุนายสมจิงว่านัง เมียาสิตายามาคตะิัจายสัตติโนคำพิปการละมัติโสโชติมนาอสวรรค์มารตินาคูอัางหาคูปัลนีมิตราธาเศเษฐาสกายาเสตรนวติโอิจิบันโตชิเันโตวันวันโตยัสสัตติโนมุตตมานาพิการมขูนางสาวมิงกินนวนาง ทาเสติวานนกายาสเพนานาเปรยนาวันนอาการทูเยจะเสดท่ตนสี่พาหะโุทธชชัติวิากโือท่นนนาตอจะทักเตงรระดานังจันถังว่อัิตาตติตังกุวมาปนนัาตุโตอีขิมาโตสะาตอนกมาติโสจะตกประการมนจริงว่าสหะตั้งรู้กันางประหามหาทัพที่ดีที่ตัดอิบันโนชิตที่มันโตพิจมัคคายโยยะสติโสท่าเสตอิชราคุบัญเจกัสวัติโนเตสันจะมเจตโตอาคาปาริวาลิวาลิโตเจจะตภินอพิกันเตตินเตเรเวอภามกีมาราศิลามิะการมิ สวาสดาเกตาพันนามาตูโวสมัตตาปาลิว่าเลตมาโมนพุจธิัาโกจิงนาหิติจารารวาเซโนอันหาเซนาเบตาิีรารเลนะตาลหมัดจัตลังกัตวาเพราวังยะถาปุตสโกเมโถชนาญาตุสวิจุโตตถาโสัจุภาวันติตังโตอัยังวเตตจัรวัยะ ว่าวจิตวจเมนวัตตัวมดีสัทธาสาวกสาวในววาลเสะกะตาใจเทปิ์พทีาวแต่จากข้าประมงสุตวาพุทธศาสนาวิจารค์อภิกรรมมุเมสังโลหมีไดยุงสาวเทวิชิตต่างขามาพยายติดายะสัตติสมโมทันติธาปุไดสาวกเกเตตุนาติ บทที่11บทสวดมังกระสุตังเอเตวานาจพารานังปฏิตานั่นเเตวานาปูชาจเบียนางเอตามังมุตนังปฏิจุวเธะว่าบทที่ขยบุตตาอตตามาริีเจเอตามังมุตตะังปฏิจปัจจเวีนโยเจหีโตสุวติตาเจวตาเอตามังมุตตะลังปาตาปิโกนักกุตตดทาราลังอนนั้นกุจามักคมาตาอตามังมุตตานั่จามจเริยยตะกันนั่นจัตตังนาวัตสันมามันิเตตามังมุตตังาลวทีิวัตติตวะปานาเกะธรรมยามุอป

บทสวดที่บทสวดรัตนปริยังกิจิวิชางวิชาวากุลังวาสเกวะยังรัตนังปิจัณนะโมสรางอเดระาเดรอิจมีพุเตระตัณงปิจิตายเตนะสเจนะโทติหงุกาปิรากังอมนีปิจิตายยัคขายะขายมณีธรรมีโฉนะเตนะธยรมีนะปรมันชีดิจมีธรรมีระตังปิจิตาเตนะสเจนะโทติหงุกขายะปุตะ สัทธาปัสตปัสาจตวิเอตานิยุคานิฮนตเตทักิเมยศาสต์สุขัสสาสาวกเสตินิตินานิมาภรานีจำปิตังใหรัตนางปิตาเอตนาสเจเนตุวันติตเยสุปยุตตามมัสาหาเบนีมาโคตาธนามีเตปฏิปตังเมนคยหากระมุทานิกุติงกุเชนมาในจำมีตังให้รัตนนางปนิตาเอตนาสเจเนตุวนิคนกินังบุลันางนวังดิจัมวังวิกติยะ ขวมัมเตปิณาพิชายุติเชนทาน,นิพันธีอาญาตายังปฏิโยอิธรมีจังเขแะตังเป็นเอเจนาจเจนาทวนในหนตูบทที่สิบสามบทสดธรรมบทสหัสวันอัตาตาวะเลทีต่งสยโยใจย,ยังอิตลาปชาอัตตาทานตัสสัโพตสันนิจังสัญญาจ,จัจารีโนในวะเทวนะครับว่าคนะมาโลถาพมูนา,า,านชิตตังอัปปาราชิตตังยราตาขาบาุปตะชนตุโน บทตัวที่สิบสี่บทสวดเกสาผุตตสูตร,รพาสิตามีทางเตนะปาตาชาันนาตาปัตตาถันตาตับุเทนะเอถัดลมเหมาอนุเสเวนามาปะลามามะมลายะมาอิติกิยายามาปีกะกะสามปะเทนะมาตากะเหตุมาทายนะเขนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏนิยานะขันติยามาพัทลุตะ ปาตายะมาสัมโนโนคะรูษยะธาตุมเมเหอัตนาวัชชาเฉยยาทีเมธามาคุณสรีเมธามาเจ้านาีเมธามาวิญญูฆะราติอีเมธามาตะมันตาตะมันธาปติยะสุขยะาสังวัตติอ่ะธาตุมเมเหอัตปะปะช้าเยียรยายะธาตุมเหอัตตะนาวัชชาเฉยยะธาีเมธามาคุณสรีเมธามาเจ้านาีเมธามาตัน วิญโยปัสสันธาอิเมธะมาสมันตาสมัชระอิจายาสุขายาสังวัตตัิอัฏฐตุเมเหอุปัสสังปัชะนิหะเตยยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยัยสูตรอุปนิยัตติชีวปัตปมายุงชลูปนิจสันนะนาสันติตานาเอตังมะยังมรณะิเคกมรุญญาณิกกยีราธาสุขาวหานิอุปนิยัตติชีวะตะ มัตตปามายังสรุปณีจัตสัสันตานะสันติตานาเอตังไมยังมรณะเขขมโนโลกามิสังฆาปะเหสันติเตเปโญโยธากิไกเยนะปัญญะโมวาจายะอุตเทเจตาตังตัดถาเปตตาสังขายะโหตียังช PG, source, ีวะมโนกะปากกาตโลติบุญยังธรรมโมอเวรักติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมะวะหาติเอตานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาคุกติคัตชติธรรมจารีชกิษฐคารันิใจยะธาบัญญยะปฏิอตินิพิตุเสมมโพวิสุติยาตะเวกังคาระทุขายะถาบัญญยะปฏิอตินิพิตุเกสัมะโวิสุติยาบทตัวที่สิบหกบทวจอปัจานะกชาโดอปัจนะปัฏฐานะเมเกสุติยังอหูตักติกาเอตาทายะเมรวีตังขัดเยยะ อปัตังคังขวงเวสานังยันติพัะตจ้านิวรานิจารามลูกเสยานมนุสสวิยาเตเตียในตังโกสานังเขมังในตรมุตตานังในตังสามมาคัมาตวสุขขปปุจติโยจารุนันจธรรมะจตังขจตานังกัตโตจตานิอริยัสติสบายาปัญญาเจ้าปัตติทุกขังทุกัตมุปะทางทุกขตาอติกรมังอายักษะอังคังคิกังทุขูสุมาคามินังในตังขุสานังเกมังในตังสามะตุตังในตังสามะมาคมาตวสุขขปมุตติ บททูตที่ดิบเจ็ดบทตรวจพะเตกัสลัตคันนาอาจิตานาวาฆ่าเมยะนับปะกิงกาคานาคตังบุคคลไม่คนคำหนึ่งสิ่งที่ร่วมไปแล้วบุคคนห่วงสิ่งยังไม่ว่าถึงยะถาตีตามปะหีนั่นตังอัปปตันจานาคตังสิ่งใดร่วมไปในสิ่งนั้นอัปิละไปในสิ่งยังไม่ถึ่งก็ยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธมันตาตาวิปัสสติอสังวิยัสังคุปันตังวิทามะ หนูขลุขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปฏิบันไม่ก็อนี่ยไม่คอนแทนทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นถึงจะเนิ่มทำนั้นหนึ่ให้ปุโกเธอ,อันเยวะ,ยวะนนกิจามาตรังโกอัญญามรณงสุวเวพึงทำความเพียรเสวันนี้ใครเราจะรู้ความตายในชั้น,ะน,นหน,น้าหีโนละสังงฆาตัน,นเตนะมหาเในนะมาจุนนาเพราะความประเัตีกรรมไมว่าคือมีเสนหน้าใหญ่แนละ้วไม่แก่เราเอวงังวิหาติ มาตังปิงโหระตังมาตันติตังตังเวพทเทกาลัตโตติสันโตอจิคาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบเย่อมเรียมผูคนผู้อยู่คาเตอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกดข้านรั้งทำบุญเพียงเท่าไรว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการนิชแลบทที่สิบแปดบทสวดพิฆานาปจเวคาถากละดาธรรมโมหีชลังนะนาติการมีความแก่ทรรมใดเจ้าลูกคนความแก่ไม่ได้พิยาที่ทำมวยพิยาที่งานนาติการงานกาติใค้เป็นธรรมดาจะาลูกคนจะให้ไม่ได้มรณะนั่งทำมวยมรณะนา่งงานนาติการหนึ่งตายธรรมดาเจ้าได้ ตปีเมปีเมอนาปีนานาวันนาวาปโรเราจะเรายึติดตังจะต้องพัาจากขอรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปกรมตโกิกรมทยยาโทกรมโยนิกรรมพันทุกรรมปเามมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเผู้ให้ผลเปนกรรเป็นเดิมเสริมเป็นผู้ติตามกรรมยิ่งอาตายังกรรมังจริตกายนาวะปะปะกาวตตะทายาวีตมิเราทำการได้เป็นบุญไปหลัจะเป็นทายาทจะต้องรับขอกันนั้นสุดปเอวังไงมอภิหัากัจเวชกมาเราทะหมายผูดดิยางนี้ทุกวัน บทที่ติดป้าบทสวดเทวตาอุเชยะนักขาทุกขปัตตาจจนีทุกข้าพยาปัตตาจจนีปยาสกปัตตาในสุขาโหตุสเปย์ปะริโนเอตวัตะปยีนิสมุนใจยังสุขสเปเทวานุโมตันตุสภะตาปิยาธานังธาะสันตุสัจเจติว่างละกันตุสัพภะตาวานาพิโยตากุตุกะเจโตเลวะตาตามิภุดาปะละปะตาปติกันเจ้พภลังอาหารตานันเตชิริรักขันธานิสัพโต บทสวดที่20บทสวดเทวตาปฏิทานคาทายาเทวสัตติวิหารวัตถิพิชุเบคเลโพกเลติงตาธรรมเลพิณพ่อปุตโตปุชิตาตโิงกะโลเตมิหาระมันทะเลที่ว่าแตมัชานะวะคาจาิโกระซามะกาตาณปติโกตคคามาตทเตเตนิวคาติตาลาปันนปูตาตุติตาปจนตุเตตาลาปูตาเยติจันตสปงสัพพิจตตาตะวปะปาติการิญานิการคำว่าลังพกิจเตยทะเปตุกะลังตุสระยยาธาตุติลังสตังธามุธมัมฐาละจมบุภาสังโฆโหตุสมะโควาทายญาติยเจยะจามีละกุตุสัพพพพสัเติธมาจ ยูทิงชาประบุญญาธรมรมยาลยาปะวัติเตบทสวดที่ยี่ส,สิบเอ็ดบทสวดสาพภาปัจจุบานะักคาถาบุญญานิทานนิกตัสัยานัญญานิกตา,า,านี่ขอจตหไม่มีจุดไม่มีประวัติจงสวดผู้มีบุญที่ครับเจ้าได้ทำ้านเป็นใสันจะไปโนโหนตู ตตาตันตา,ตา,นตาประมาณกาและแห่งบุญท่าไหลาเออเขาจะได้ทําแล้วเยปิยาคุณทวันตาจะไม่หาว่าตาปิตาทโยคือชนระดับพิทุผู้มีคุณมีนามปิตาเขาจะต้นทีฐานเม迦ยะทีท้าวอันเยมายะตะเวทธีไนที่เขาจะเห็นนะแม่ไม่ได้เห็นในตัดเอ่นที่เป็นกลางลันตาตีนันตีโลกัตฉนงเตกุมาจะตุโลยมีการมีเรนก็ตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในูุิธามเกิดอยู่ในกําเนิดสีปัจเจกตุโกกาลา สังสารลันตาพระวาพระเรมีกันหน้าอะไรคำหนึ่งแลขันธ์สี่ต้องเกี่ยอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาติเยปฏิทานาเมขอสัตว์เหล่าน้ำาำในการบุญขภาพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตไตยางขอสัตว์ทั้งหลายจงอนุโมทนาเองเถอะเยจีนางนับประชานนติกษัตริย์เราได้ย่อมไม่ทราบในบุญเขาเจ้านี้เทวาเตตังนิเวทีงขอเทตมาหลายจงแกล้งกษัตริย์เหล่านั้นเถอไม่ยาตินานิบุญญาณิอนุโมทเหตุตุนาเพราะเหตุคุณโมทนาบุญทั้งหรายก็เจ้าให้แล้วสะพีสะตาสะทาวุตุเอาเวลาตุกติโนขอ สัตทั้งโปรึงเอย่ามีเวรอยู่เป็นสุตเสมอเถอเขนับประธานจะตับโปตุและจนถึงอันกเกษมเธอเตทศสานนี้จะตังต้งกุภาพขอความอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเธอ ด้วยพระพาแห่งขจันิรัรด้วยบาเพียนทงมีการจริญัาดยสยาบุตรส่วนุพระปรวิยาพระกาลขอความสุขสวัสดีจงเรข้าพยาคนจกก็นใครนับรอจเิรนันารขอตัวเทพเจ้ดาทั้งหลายคนนับคนทางการทันทยบบุตรวพระรามในเรื่องมนุษย์บุตรอมรินแ้ายาวัตุมงคลพระกิงห้ดีพินาดมืเกิเตยัยาละวับออนิเวศวิหาตลอดจนวัตุมงคลทั้งหลายที่ทำสร้างขึ้นทั้งวันอนจจะตั้งคะแนนขอเจทิกด้วยาุง้ามเห่ง